นี่อย่างที่บอกว่าพัทลุงเนี่ยเขากำลังจะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวผ่านการจัดมหกรรมด้านการกีฬา
อืม ค่ะ อา
โดยเฉพาะเทศกาลกีฬา Phatthalung Sport Fest กระตุ้นท่องเที่ยวและเศรษฐกิจค่ะรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นเพื่อจะได้พูดคุยกับท่านสุรัตน์จรณโยธินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับเขาแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุรัตน์จรณโยธินครับ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงครับ หรือว่าเขาเรียกกันว่าผอลิงนะครับ
ผอ.
น้อง
ลิง
ค่ะ
ส้มโอน้องสาวนุ้ยด้วยนะครับ
นั่นเองนั้นขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางพูดคุยกันนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะผอ.ค่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยเรามีจุดแข็งด้านการท่องเที่ยวประเภทไหนที่มันสามารถเชื่อมโยงกับกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกีฬาได้อะค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วจังหวัดพัทลุงที่เราทราบกันอยู่นะครับ ว่าคอนเซปต์ของพัทลุงก็คือเขาป่านาเลนะครับ
ค่ะ
อืม
ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุง 11 อำเภอเนี่ยโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรัฐศาสตร์ทิชชูเนี่ยท่านให้ความสำคัญทุกพื้นที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับในการเชื่อมโยงนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มาเที่ยวในส่วนของเขาป่าลาเลแล้วก็ยังเข้าได้มาเที่ยวในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับกีฬาด้วยครับ
ค่ะ
อืมค่ะผอค่ะเหมือนจากการที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยค่ะได้จัดไตรกีฬามาแล้วมองว่าในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีความโดดเด่นในเรื่องไหนยังไงอีกบ้างคะ
อ๋อครับในส่วนของการจัดไตรกีฬาเมื่อสักประมาณย้อนไปประมาณ3ปีที่แล้วนะครับที่เราเคยจัดกันนะครับแต่รูป
ค่ะ
ค่ะ
แบบการจัดในครั้งนี้เนี่ยเราจัดเป็นเทศกาลนะครับหรือว่า
อืม
Phatthalung Sport Fest นะครับเราจะรวมในส่วนของเรื่องอาหารนะครับในส่วนของดนตรีนะครับในส่วนของมิติภาพยนตร์เข้ามาด้วยแล้วก็ตลอดจนถ้านักท่องเที่ยวหรือนักกีฬาที่เข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมร่วมทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมครอบครัวครับ
อืม
ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการโชว์ศักยภาพ
ใช
ด้านการจัดแข่งขันกีฬาของพัทลุงได้อีกด้านหนึ่งทีนี้ต้องถามก่อนว่าแล้วทำไม
่
Phatthalung Sport Fest รอบนี้เนี่ยถึงใช้พื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเป็นสถานที่ในการจัดแข่งขันคะผอ.
ก็เนื่องจากว่าจังหวัดพัทลุงเราอยู่ในจังหวัดหนึ่งในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับที่
อืม
ค่ะ
น้องส้มโอกับน้องสาวนุ้ยน่าจะทราบว่าสงขลาก็เป็นหนึ่งในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในพื้นที่ของพัทลุงเราเนี่ยเราเป็นทะเลสาบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีทะเลนะครับพัทลุงเราไม่มีทะเลเพราะ
ค่ะ
อา
ฉะนั้นการจัดกีฬาเรื่องไตรกีฬาเนี่ยเราก็อยากจะทดลองดูว่าในส่วนของภาพของน้ำทะเลก็ดีหรือบริเวณริมทะเลสาบสงขลาริมทะเลสาบสงขลาก็ดีโดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ลำปำขณะนี้เราได้มีการปรับปรุงนะครับ
อืม
พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วครับก็เลยจะใช้เปิดพื้นที่ใหม่นะครับในส่วนของท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงด้วยครับ
อืม ค่ะ
อืมค่ะผอค่ะทีนี้ในส่วนของเทศกาล Phatthalung Sport Fest เนี่ยค่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยค่ะมีกิจกรรมกีฬาอะไรประเภทไหนบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของกิจกรรม Phatthalung Sport Fest นะครับก็เป็นในส่วนของงบประมาณของจังหวัดนะครับที่ได้ให้ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาพัทลุงเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดนะครับ กิจกรรมเรามีทั้งหมด3วันนะครับตั้งแต่วันที่30นะครับคือวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
อ๋อ
คือ30นี้พรุ่งนี้นะครับแล้วก็31นะครับคือวันเสาร์แล้วก็วันที่1มิถุนายนนะครับก็เป็น3วันแล้วก็เราพอดีอยู่ในช่วงที่เป็นเทศกาลในส่วนวันหยุดยาวด้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีสำหรับจังหวัดพัทลุงนะครับก็เลยมีกิจกรรมทั้งหมด3กิจกรรมด้วยกันครับ1คือกิจกรรมไตรกีฬานะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
เรามีกิจกรรมทั้งว่ายน้ำ750เมตรนะครับแล้วก็กลับมาปั่นจักรยาน20เมตร20กิโลโทษครับแล้วก็มาวิ่งอีก5กิโลอันนี้คือเป็นกิจกรรมแรกคือไตรกีฬาเรารับแค่200คนคือ200สล็อตเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับกิจกรรมที่2เป็นกิจกรรมทวิกีฬาก็คือเราไม่ต้องออกไปว่ายน้ำนะครับเราวิ่งก่อนวิ่ง 2.5 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาปั่นจักรยาน20กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาวิ่งกลับอีกรอบหนึ่งคือ5กิโลเมตรนะครับ
อื
เราก็รับ
อืม
ม
นักกีฬาทั้งหมด200สล็อตคือ200ท่านเหมือนกันนะครับส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมกระตุ้นนะครับก็คือวิ่ง fun run นะครับเราวิ่งแค่
ค่ะ
ค่ะ
5กิโลเองนะครับในพื้นที่ตำบลลำปำนะครับ มีนักกีฬาที่สมัครมาแล้วทั้งหมดเนี่ย500สล็อตนะครับคือ500ท่านนะครับเราก็จะวิ่งกันในวันเสาร์นะครับช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นวิ่งเสร็จเรามาฟังมินิคอนเสิร์ตของน้องอะตอมนะครับแล้วก็รับประทานอาหารกันบริเวณพื้นที่จัดงานลำปำครับ
อืม
อื
ค่ะโหฟังจาก
ม อยากจะไปเลยอ่ะ
การจัดแข่งขันรอบนี้ที่ถ้าเกิดอยู่ในสอง
เนี่ยผมยินดีเลยเชิญเลยนะครับทั้งสองท่าน
จริงๆถ้าสองกิจกรรมแรกเนี่ยคือต้องบอกว่าต้องเป็นนักกีฬาเลยนะเพ่ราะทั้งว่ายน้ำทั้งปั่นจักรยาน
ใช แล้วก็ไปวิ่งอีกรอบหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
หรือว่ากิจกรรมที่สองก็คือวิ่งแล้วก็ปั่นแล้วก็วิ่งอีก
แต่อย่างเราน่าจะเหมาะกับวิ่งฟันรันประเภทสุดท้ายมากกว่า
ใช่ครับ
ขอ 5 กิโลก็พอค่ะผอ
ค่ะผอ ทีนี้นอกเหนือจากกิจกรรมกีฬาที่จัดขึ้นแล้วเนี่ยในส่วนของการจัดงานเรามีการแบ่งพื้นที่ในการที่จะให้ชาวบ้านหรือว่าผู้ประกอบการท้องถิ่นนะเข้ามามีส่วนร่วมกับการจัดงานนี้ยังไงบ้างคะ
ครับดี ครับในส่วนของลำปำเนี่ยเราก็ประกอบไปด้วยชุมชนของลำปำทั้งหมด5ชุมชนนะครับ
ค่ะ
ทางผมทางท่านผู้ว่าการจังหวัดให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ในส่วนของรายได้เข้าสู่ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยทางชุมชนท่องเที่ยวลำปำเนี่ยเขาจะจัดนะครับตลาดริมคลองขณะนี้ตลาดริมคลองลำปำเราเปิดแล้วนะครับขอเชิญชวน
อ่
ค่ะ
ด้วยนะครับวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้านะครับ
า ค่ะ
แล้วก็ทางชุมชนเนี่ยเขาก็ได้จัดทริปทัวร์นะครับทริปไหว้พระ9วัดนะครับแล้วก็เยี่ยมชมเมืองเจ้าเมืองพัทลุงด้วยนะครับในวันเสาร์แต่ว่าเรารับเฉพาะนักกีฬาที่มาลงทะเบียนกับเราแค่ประมาณ30ท่านเองครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อื มค่ะทีนี้ผอค่ะเหมือนในคอนเซปต์ของการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยค่ะ
ครับผม
Sport Fest พัทลุงเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยมันมีคอนเซปต์ไหมคะ
ครับ อ๋อในส่วนของคอนเซ็ปต์ก็มีฮะเนื่องจากว่าการกีฬานะครับก็ไปด้วยกับการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เชื่อมโยงในส่วนของชุมชนท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นในการบูรณาการทั้งหมดเนี่ยเราบูรณาการตั้งแต่ในส่วนของพื้นที่นะครับตั้งแต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ปท.เทศบาลเมืองพัทลุงนะครับทางอบจ.พัทลุงนะครับทางจังหวัดพัทลุงแล้วก็ชุมชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการกีฬาขณะนี้จังหวัดพัทลุงเรากลับขับเคลื่อนองค์คาพยพทั้งหมดเลยครับตอนนี้ครับ
โอ
อื ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวแน่นอนว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เรามีการแถลงข่าวการจัดเทศกาล Phatthalung Sport Fest ไปแล้วท่านผอ.มองว่ากิจกรรมนี้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้เข้าร่วมแข่งขันจะได้เห็นอะไรจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ของจังหวัดพัทลุงบ้างคะ
อืม
ครับขณะนี้นักกีฬาหรือนักท่องเที่ยวหรือผู้ติดตามเนี่ยเรามีข้อมูลเลยนะครับว่าในส่วนของทั้งหมด 400 สล็อตที่เป็นนักกีฬาไตรกีฬาจริงๆนะครับ
ค่ะ
พัทลุงเรามีแค่ 10% เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นที่น่ายินดีนะครับว่าอีก 90% เนี่ยก็เป็นต่างจังหวัดทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมาพักมากินมาเที่ยวในจังหวัดพัทลุงเรานะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ในส่วนล่าสุดเมื่อเช้าก่อนเข้ารายการเนี่ยผมก็ได้เช็คไปทางโรงแรมต่างๆนะครับทั้งประมาณ 13 โรงแรมที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองพัทลุงเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้ห้องเต็มกันหมดเลยนะครับเหลือประมาณไม่เกิน 5% นะครับก็ฝากเรียนท่านนักท่องเที่ยวนะครับว่า
อ๋อ อืม
ช่วงหยุดยาว 4 วันนี้ถ้าไม่ไปไหนนะครับเชิญมาที่พัทลุงโดยเฉพาะที่ลำปำเราจะมีคอนเสิร์ตมีอาหารมีกิจกรรมมี หนังกลางแปลง3มิติด้วยรอบนี้ยังมีอีกครับ
โอ
อื้ มผอพูดซะขนาดนี้ไอเราที่เตรียมตัวจะหาวันหยุดไปเนี่ย
ตอนแรกจะขึ้นเขาใช่ไหม
ต้อง เธอต้องรีบจองแล้วนะที่พักเพราะผอบอกแล้ว
ไม่ขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวลงเขามาไปที่หาดลำปำแทน
เออ ถูกต้องเพราะ
ยินดีครับ
โรงแรมที่พักเหลือแค่เพียง5%เท่านั้นกระซิบบอกคุณผู้ชมว่ารีบๆจองเลยใช่ไหมคะผอค่ะ
ค่ะ
ยินดีครับยินดีต้องรีบจองนิดหนึ่งเนื่องจากว่าในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าคาดหวังว่าจะมีเงินสะพัดในพื้นที่เนี่ยประมาณ10 ล้านบาทนะครับ
โอ
3 วันนี้นะฮะ3
้
วันนี้นะครับครับ
อืมค่ะทีนี้ผอค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะในส่วนของเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าความสวยงามของธรรมชาติตอนนี้เนี่ยในส่วนของภาคส่วนต่างๆเนี่ยมีความร่วมมือในการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าเรา concept ของจังหวัดเราก็คือเขาป่านาเลนะครับในโซนเขานะครับโซนป่าเนี่ยโดยเฉพาะอำเภอศรีนครินทร์ก็ดีนะครับอำเภอศรีบรรพตนะครับอำเภอป่าพยอมเนี่ยจะมีในส่วนของกิจกรรม
อืม ค่ะ
adventure นะครับ
อืม
อืม
ขณะนี้เนี่ยทางผมกับทางกรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้ให้ความรู้มีการอบรมล่าสุดเรามีการอบรม น้องๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องเรือคายักนะครับเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวเราจะทำยังไงเรื่องความปลอดภัยเป็นที่สุดนะครับขณะนี้ก็พร้อมนะครับที่จะรับนักท่องเที่ยวทั้งด้าน
อืม
กิจกรรม adventure ก็ดีนะครับกิจกรรมเดินป่าก็ดีหรือจะเป็นกิจกรรมเรื่องวัฒนธรรมก็ดีครับขณะนี้ของพัทลุงครับ
ค่ะ
ทีนี้แน่นอนว่าพอเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับกีฬานอกจากคนจังหวัดพัทลุงจะสนใจเรื่องของการร่วมแข่งขันกีฬาแล้วเนี่ยที่ผ่านมาทางท่องเที่ยวและกีฬาเราได้มีการโปรโมทหรือว่าประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไหนบ้างคะเพื่อที่จะให้นักกีฬาหรือว่าคนจากต่างพื้นที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพัทลุง
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วพัทลุงเราก็เป็น1ใน16จังหวัด sport city ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
นักกีฬาดังๆในอดีตเนี่ยของพัทลุงเยอะมากโดยเฉพาะสายกีฬาคือนักวิ่งนะครับ
อืม
เป็นคนพัทลุงเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโปรโมตต่างๆเนี่ยเราสื่อสารออกไปหมดทุกช่องทางเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะกิจกรรมเนี้ยเราหวังว่าคนที่จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ของลำปำเนี่ยมากนะครับแล้วก็เราคาดว่าเนี่ยร้านอาหารต่างๆที่เรามีอยู่แค่ประมาณแค่30บูธเนื่องจากว่าสถานที่มันจำกัดอยู่เพราะงั้นเราก็เลยบอกว่าวันศุกร์เนี้ยจะเป็นวันแรกที่เราจะต้องเตรียมตัวว่าการเป็นเจ้าบ้านที่ดีของผู้จัดก็ดีหรือชาวบ้านชุมชนท่องเที่ยวแถวบริเวณลำปำก็ดีหรือพ่อแม่พี่น้องที่มาขายเนี่ยเราก็ต้องรักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเมืองพัทลุงเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
อืมค่ะ
ม
ผอคะตอนนี้เนี่ยเหมือนอย่างที่ผอบอกว่าในส่วนของกีฬาเนี่ยก็คือ200คน200คนตอนนี้เนี่ย
เป็นสล็อตสล็อต
ใช่ถ้าหากว่ามีใครที่ยังสนใจเนี่ยค่ะเขาสามารถยังสมัครเพิ่มได้อีกหรือเปล่าคะ
ก็ยังได้อยู่นะครับต้องไปหน้างานนะครับต้องไปหน้างานนะครับเพราะว่าปกติการสมัครเนี่ย
อ่า
<clears throat> เขาเป็นสมัครออนไลน์ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นวันนั้นที่ผม
ค่ะ
อ๋อ
แถลงข่าวที่ลำปำนะครับ
อืม
ค่ะ
เรื่องการปล่อยสล็อตของ5กิโลคือ fun run เนี่ยผมก็เน้นย้ำไปว่าในที่แถลงข่าวว่าเดี๋ยวหลังจาก 18.00 น.เราเคารพธงชาติเสร็จปั๊บเราจะปล่อยสล็อต500สล็อตเนี่ย
อืม
เชื่อไหมครับน้องส้มโอน้องสาวนุ้ยครับว่าเต็มภายใน10นาที
ค่ะ
โอ
นะครับอันนี้คือ้เรียกว่ามีความสนใจของนักวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย สล็อตต่างๆเดี๋ยวถ้าสมมติสล็อตมีโอกาสว่างก็เชิญโดยเชิญมาดูหน้างานดีกว่านะครับอาจจะมี
ค่ะ
ครับตอนนี้ครับ
ก็เดี๋ยวลองดูหน้างานเผื่อใครสนใจก็ลองไป่ติดต่อหน้างานแต่ถ้าเกิดสมัครไม่ทันแล้วจริงๆอยากจะร่วมวิ่งไปเลยได้ไหมคะผอโดยไม่ต้องสมัคร
อ๋อ ใช
ถ้าเป็นในส่วนของ fun run ได้ครับแต่ว่าในส่วนของไตรกีฬานี่ต้องจำกัดเนื่องจากว่า
อ่า
อาจจะไม่ได้
เรามีเรื่องของความปลอดภัยก็ดีเรื่องกติกาอะไรต่างๆ
อ๋อ
อืม
เนี่ยค่อนข้าง fix มากครับเรื่องนี้ครับ
ฟังขนาดนี้แล้วน่าสนใจมาก
อืม ใช
อยากให้ผอ่ได้แอบกระซิบกำหนดการคร่าวๆได้ไหมคะว่าตลอดทั้ง3วันตั้งแต่วันที่30พฤษภาไปจนถึง1มิถุนายนเนี่ยกิจกรรมไหนที่ไม่ควรพลาดแล้วก็กำหนดการที่เราเตรียมจะจัดงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจคะ
ครับก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็จะมีกิจกรรมในภาพรวมก็คือมีคอนเสิร์ตนะครับมีคอนเสิร์ตในช่วงเย็นแล้วก็มีร้านอาหาร30ร้านบริการแล้วก็จะมีในส่วนของ หนังกลางแปลง3มิตินะครับที่เราเคยฉายรอบไปแล้วนะครับที่บริเวณภูเขาเจียกนะครับวันนี้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนวันที่31ก็คือวันเสาร์นะครับช่วงเย็นจะมีพิธีเปิดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรัฐศาสตร์ชิดชูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นประธานเปิดให้แล้วก็จะมีการปล่อยตัวนะครับนักวิ่ง fun run ที่พี่บอกว่า500สล็อตเราจะเจอกันวันเสาร์ช่วงเย็นนะครับแล้วก็จะมีการคอนเสิร์ตนะครับของน้องอะตอมนะครับในช่วงเย็นนะครับแล้วก็จะมีหนังกลางแปลงอีก1คืนคือคืนวันเสาร์คือคืนวันสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับตอนเช้าก็จะเป็นสายของนักกีฬาไตรกีฬาทั้งหมด
อืม
คือทั้งสองชนิดกีฬาคือตั้งแต่ไตรกีฬาก็ดีหรือทวิกีฬาก็ดีทั้งหมด400สล็อตนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ท่านให้เกียรติท่านมาเปิดอีกนะครับเพราะฉะนั้นใน3กิจกรรมเนี้ย3วันเนี้ยก็คิดว่านักท่องเที่ยวนักกีฬาเนี่ยน่าจะเข้ามาในพื้นที่เราเต็มไปหมดครับขอบคุณครับ
อืม
อืมดีจังทีนี้ทราบมาว่าหลังจากนี้เนี่ยค่ะทางท่องเที่ยวและกีฬาก็มีเตรียมจัดกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องทางด้านกีฬาด้วยในส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องไหนอะไรยังไงคะผอ
ครับในส่วนของจังหวัดพัทลุงนะครับตามนโยบายท่านผู้ว่าว่าเราเนี่ยเราอยากจะกระตุ้นพื้นที่ในจังหวัดพัทลุงเพราะฉะนั้นจังหวัดพัทลุงก็จะต้องรับนะครับรับใน อีเวนต์นะครับโดยเฉพาะมหกรรมกีฬาระดับประเทศนะครับพัทลุงเราได้คัดเลือกนะครับเราได้ส่งเข้าไปคัดเลือกกับจังหวัดสุพรรณบุรีล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางกรมพละศึกษานะครับได้ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็น่าจะไว้วางใจพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงนะครับให้เรานะครับเป็นเจ้าภาพกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยนะครับครั้งที่
ค่ะ
18 ในปีหน้านะครับแล้วก็ผมกับทางท่านผู้ว่าการจังหวัดและคณะผู้จัดทั้งหมดเนี่ยจะเดินทางไปที่จังหวัดโคราชเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยจังหวัดโคราชเป็นเจ้าภาพอยู่นะครับคือโคราชเกมในส่วนของจังหวัดพัทลุงก็จะเดินทางขึ้นไปรับธงต่อมาจากโคราชนะครับในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ครับ
ค่ะ
หลังจากรับธงต่อเสร็จแล้วปุ๊บก็จะดำเนินการจัดแข่งขันต่อในส่วนของกี่ฬาทีนี้ก็จะเป็นทุกเพศทุกวัยทั้งกลุ่มประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้สูงอายุด้วย
ใช ถูกต้อง ครบวงจรแล้วนะ
ใช่ก็เอากิจกรรมกีฬามาเป็นส่วนเขาเรียกเป็นสื่อกลางใน
ครับผม
ใช่
การกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวทีนี้อยากจะให้ผอ.ย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการจัดงานในแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่เฉพาะคนจังหวัดพัทลุงอย่างเดียวยังมีคนจากต่างพื้นที่เนี่ยเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงด้วยผอ.อยากจะใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารบอกกับพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงต่อการเป็นเจ้าบ้านที่ดียังไงบ้างคะ
ครับก็ผมก็พูดทุกกิจกรรมนะครับว่าในส่วนของภาคราชการเนี่ยเราพร้อมนะครับที่จะจัดกิจกรรมใหญ่ๆให้กับภาคธุรกิจหรือ ชุมชนท่องเที่ยวทั้งหมดหรือพี่น้องชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ
ค่ะ
การเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนักกีฬาแล้วก็ผู้ติดตามทั้งหมด ผมตอบย้ำว่าทุกอย่างเราต้องยินดีนะครับเราต้องมีรอยยิ้มนะครับเพื่อเป็นมิตรภาพสำหรับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับเราบริการนะครับถ้านักท่องเที่ยวหรือนักกีฬาไปไหนหรือไปไหนไม่ถูกนะครับเราต้องเข้าไปหาเขาเลยนะครับในเชิงรุกผมบอกทุกครั้งที่ผมเดินทางไปพื้นที่นะครับบอกว่าเราจะต้องเตรียมตัวนะครับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งดึงดูดสำหรับงบประมาณก็ดีในส่วนของเม็ดเงินที่จะเข้าในพื้นที่ของคุณทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ผอ.ได้เชิญชวนประชาชนแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะไปร่วมงาน Phatthalung Sport Fest กันค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ในส่วนของพัทลุง Sport Fest ในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเย็นก็ขอเรียนเชิญนะครับห้องยังมีนะครับห้องพักอะไรยังมีอยู่นะครับขณะนี้ก็สามารถ โทรมาจองได้นะครับ
ค่ะ
กิจกรรมทั้ง3กิจกรรมนี้ทางจังหวัดพร้อมนะครับที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับท่านไม่ได้เป็นนักกีฬาในกิจกรรมนี้ท่านมาเที่ยวที่จังหวัดพัทลุงท่านก็สามารถที่จะแวะนะครับมาชมคอนเสิร์ตได้ในช่วงเย็นนะครับแล้วก็มีอาหารการกินครบถ้วนนะครับแล้วก็สามารถเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยก็ดีนะครับในส่วนของต่างๆที่ทางจังหวัดเตรียมพร้อมและในขณะนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวและนักกีฬาที่จะมาในกิจกรรม Phatthalung Sport Fest ใน 3 วันนี้ครับ
อื
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะ
ม
30 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนนี้กับ
ใช่ค่ะ
Phatthalung Sport Fest กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณผอ.มากๆเลยนะคะ วันนี้ที่มาบอกกิจกรรมดีๆ แล้วก็เป็นการบอกถึงศักยภาพการแข่งขันในการจัดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ
ใช่ค่ะ
ของพื้นที่จังหวัดพัทลุงเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
นะ
อืม
ฟังขนาดนี้แล้วเนาะสาวหนุ่ยพลาดไม่ได้นะ
อยากไปมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าพัทลุงเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองที่มูลค่าการท่องเที่ยวเนี่ยสูงไม่แพ้ที่ไหนเลยนะ
ใช่แล้ว
ไม่แพ้เมืองลักเลยนะ
ก็ไม่ได้เมืองร่องไงนี่นุมาแล้ว
อืม พันพรือ
คนพัทลุง
เขาว่าพรือคะ
พ่อโอบอกว่าพัทลุงสุดยอด
อื
อื
ม
นี่สว่าต้องได้เห็นภาพเก็บบรรยากาศนะทำข้าวด้วยนะคะ
<laughs> ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะคือนอกเหนือจากมารวมกิจกรรมเรียกเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันกีฬาอย่างที่บอกคือไตรกีฬาเนี่ยก็จะเป็นแบบคนที่เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ผ่านการฝึกซ้อมมา
อืม คือเขาฟิตเออเขาฟิตเขาโซมาเรียบร้อยแล้วให้คนย่างเราไปไม่ได้เด็ดขาดนะ
แมทลมตั้งแต่
เธอตะคริวขึ้นค้าก่อนอะค่ะ
ว่ายน้ำแล้ว ทุกทีนี้ความยากของการว่ายน้ำในเลซาบมันไม่ได้ง่ายมันว่ายน้ำในสระนะ
ใช่
อ่า
อยากนะก็คือต้องมีการฟิตซ้อมนี่มีคนบอกมาว่าชาวเลือดคณิตของเราเดี๋ยวนี้พัทลุงเนี่ยเขาพัฒนาจังเลยค่ะไม่ละไม่กิจกรร่มน่าสนใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้ไปไหนไปพัทลุงกันไปรวมงานกัน
อืม ค่ะ ใช มัน อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้
คือ
ตลาดริมคลองลำปำก่อนหน้านี้พี่สโมไปแล้วแต่ว่ายังทำไม่เสร็จที่
อืม ไปแล้วเหรอ เธอไปเร็วมากเลยนะ
นี้พ่อบอกว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
เปิดแล้วนะ
ก็ไปเลยค่ะส่วน
ในช่วงเช้า
นักวิ่งนักกีฬาเชิญตามสบาย
วิ่งไป <laughs> ส่วนเราข้อกิน
<laughs> อยู่ที่ตลาดริมคลองริมเลซาบ
ห้าไงนี่ไม่ต้องห้าเดี๋ยวไหนไปห้าเดี๋ยวของกินเออถ้าห้าว่าห้าวิวไม่พบนะไปเลยนางของกินตรงนี้นะเกือบเยอะตรงนั้น
หาที่ร้านของกิน ได้พี่ธนัทอยู่แล้วปลาดุกราปันนี้น้ำพริกพรอกปันนั้นแกงน้ำเคยหยอดไว้ <laughs> ของคนผัดลุงเพ่
<laughs> พอก่อนนะ พอก่อน เหนื่อยอยู่นี่พุงรอง โอ้
อ่ะอย่าลืมนะคะไปเที่ยวกันได้ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ไปสมัครรวมกิจกรรมก็จะไปเป็นเขาเรียกว่าขวัญและก็กำลังใจให้กับ
ไปกันได้ ค่ะ ไปเชียร์นะ
คนที่รวมแข่งขันก็ได้หรือว่าจะไปเที่ยวจังหวัดพัทลุงกันก็ได้นะคะกับงานพัทลุง
ถูกต้องค่ะ
Sport Fest นั่นเองค่ะ